ลมแรงแรงลูกเห็นไหม มาช่วยแม่ตักไอ้นี่เนี่ยเอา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  มาช่วยแม่ตักใบไม้ออกจากสระเนี่ย อู้ลมมันแรงจัง ว่าจะไปหาตัดต้นไม้ก็ลมแรงเกินไปวันนี้ เฮ้ยอย่ามาผลิตลูกอีกนะฉันเลี้ยงไม่ไหวนะ ทั้งแมวในบ้านทั้งแมวจรฉันก็บ่ไหวเด้อ <laughs> สู้สิมา ขยันผลิตลูกกูรับเลี้ยงบ่ไหวเด้อ ลูกพวกเองเนี่ย พุ่นน่ะอ้อยอีกแล้วโอ้เงินหลาย มีแมวเป็นเพื่อนทำสวนเนี่ย เอา ทำ เฝ้าเมียเลยนะพักนี้นะเห็นไหมลูกเพิ่งจะ เดือนกว่าเอง จะมาผลิตหลานให้กูอีกแล้วเหรอฮะ บ่ไหวเด้อเคย ไม่ไหวนะเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวนะโว้ย ในตักใบไม้กำลังจะเปลี่ยนน้ำให้เห็นไหม เปลี่ยนน้ำให้มันสะอาดสะอาดให้ให้สัตว์มากิน ถ้าเราเปลี่ยนน้ำเสร็จแล้วนะกวางเขาจะมากินทั้งกวางทั้งแมวทั้งกระรอกทั้งนกนั่นแหละได้กินกัน กระต่ายด้วยกระต่ายจะเจอเคยเจอทีนึงไม่ใช่สีขาวนะออกจากสีเหลืองๆมากลางคืนน่ะนะอยู่ในกล้องนะโอ้ย แล้วก็จะเป็นไอ้พวกไก่งวงน่ะ เขาจะชอบมาบ้านฉันน่ะนะ คอยดูแล้วกันหน้าร้อนเต็มเลยเยอะมาก ทำงานไปก็นั่งทำคลิปไปด้วย พักผ่อน พักเบรกไม่ใช่พักผ่อนพักเบรก พักเบรกนั่งคุยกับแมวไปก่อน โอ้ย ลมแหง พัดหูดัง ลมพัดหูดัง อืม นอนเล่นริมสระนั่นแหละ แมวริมสระ ถ้าหน้าร้อนเนี่ยนะทำน้ำพุให้เขาเสร็จแล้ว ก็จะมีกบริมสระแล้วทีเนี้ย <laughs> เขาจะชอบมานั่งดูกบดูอะไรนะ มาจับกบฉันนะสิ จะไปทำงานได้ยังไงเนาะนี่ลมมันพัดจังเลยนะ ว่าจะไปตัดไม้สักหน่อย จะไปตัดต้นไม้น่ะ ลมมันก็แรงจัดเลย ไปไปหาลูกเหรอลูก ไปหาลูกเด้อ เข้าไปหาลูกเขาแล้ว เขาห่วงลูกเขา ถ้าอยู่กับไอ้ทำก็ได้นะทำเนาะ อยู่กับทำก็ได้นะทำเนาะ อย่าไปผลิตลูกให้แม่อีกเด้อทำเอ้ย แม่เลี้ยงไม่ไหวนะ อืม เลี้ยงไม่ไหวหรอก มันเยอะจัด สงสัยต้องผลิตเลยล่ะ ตอนฉันเข้าไปในบ้านออกมา ประกบคู่กันอยู่เลย เซ็งเลยไอ้ทำเนี่ย กูจะได้หลานอีกแล้ว ไม่ได้ให้พักผ่อนเลยเนาะ นั่นเห็นไหมเสียงนกอ่ะ โอ้เขาไปกินน้ำนั่นน่ะ กินน้ำในนั้นฉันเอาน้ำใส่ตรงนั้นไว้ เอาน้ำใส่กระบะไว้ ให้หมาให้แมว ให้แมวกิน ลมอีหยังเมื่อนี่คนสิทำงาน เมื่อวานนี้ไม่มีลมนะ แต่วันนี้มีลม และไม่แดดด้วย ไม่มีแดดด้วยเนี่ย ลมอย่างหนักเลย จะไปเก็บท่อนไม้สักหน่อยในป่าโน่น นั่งพักเบรกเฉยๆเบรกเสร็จแล้วก็จะทำงานต่อแล้ว หนาวพี่น้องอากาศหนาว ทำงานไปก็หนาวขนาดนี้ น้ำดำ น้ำดำ น้ำใบไม้ จ๊ะ หืม มีอะไรเปล่า มีอะไรอ่ะเปล่า ไหนไปดูน้ำหน่อยถามเร็ว ไปดูน้ำเร็ว ต้นอะไรนะ เพิ่งจะตักออกมาแล้วก็มันปลิวมาจากทาง ด้านบนน่ะ ปลิวมาอีกแล้วน้ำ เตรียมอุปกรณ์ใส่ไว้แล้ว เตรียมคาดเตรียมเครื่องตัด เครื่องไม้เครื่องมือนั่นน่ะใส่น้ำมันเตรียมพร้อม อะไรจ๊ะ คุยอะไรนักหนาล่ะ <laughs> คุยอะไรนักหนาจ๊ะ คนน่ะผัวกับเมียย่างน้ำกลนกันไล่ๆ ทำไม โอ้ย เป็นไร นอนอ้อนอะไรตรงนี้ มันก็หล่อนะไอ้ทำดูสิ มีข้าวมีน้ำให้กินพร้อมมีที่อยู่อาศัยด้วยแมวจรเนี่ยเลี้ยงเอาอย่างกับแมวตัวเอง แต่ว่ามันก็กลายเป็นแมวฉันแล้วล่ะฉันเลี้ยงทุกวัน <laughs> เลี้ยงมาปีกว่าแล้วเนี่ย เขาเขาไม่ไปไหนนะเขาก็จะอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่าไอ้ทำน่ะหายไปนานเลยหายไปเกือบเป็นเดือนน่ะแต่ว่าเขาก็กลับมาช่วงที่เมียเขาท้องเนี่ยเขาหายไปไง ช่วงไอ้ตัวนี้มันมีตัวมันมีลูกไงมันก็เลยหายไปมันไม่อยากจะรบกวนหรอมั้ง สัญชาตญาณเขาเนอะเนาะ